นิทานอีสป เรื่อง แม่ตุ่นกับลูกตุ่น แม่ตุ่นตัวหนึ่งเพิ่งคลอดลูกออกมาได้ไม่กี่วัน ลูกตุ่นเพิ่งจะลืมตา จึงมองเห็นอะไรไม่ชัด แต่มันชอบพูดโอ้อวดกับแม่ว่า แม่จ๋า หนูมองเห็นแล้วนะ เห็นชัดด้วย แม่ตุ่นประหลาดใจ และไม่เชื่อว่าลูกจะมองเห็นได้เร็วขนาดนี้ จึงคิดหาวิธีที่จะทดสอบลูกของตน โดยนำกำยานที่มีลักษณะเป็นก้อนๆ มีกลิ่นฉุนมาทดสอบ เธอวางกำยานตรงหน้าลูก แล้วถามว่า ไหนลูกลองบอกแม่มาสิว่า สิ่งนี้มันคืออะไร ลูกตุ่นมองไม่เห็น และไม่ได้กลิ่น มันจึงตอบมั่วๆไปว่า ก้อนหินไงล่ะจ๊ะแม่ ลูกตอบผิด แม่ตุ่นจึงสอนลูกว่า ลูกจ๋า นอกจากตาของลูกจะมองเห็นไม่ชัดแล้ว จมูกของลูกก็ยังไม่ได้กลิ่นอีกด้วยนะ ทีหลังอย่าโกหกอีกนะจ๊ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าพูดโอ้อวดความสามารถเกินจริง